อ่ะกินไว้ทับปตา
เอ้า
มันเย็น แพ้แพ้ผู้เฒ่าเนาะ มาได้คันคันเอาลายจอกเพิ่นเพิ่นนานกิน
อืม
อันนี้จอกเดียวเขาได้บังคับให้กินด้วย
<laughs>
เอออยากเลยเนาะมันฮ้อนเนาะ
ทางหลังแล้วนี่ยังบ่ต้องปาก ทางจมูกกับทั้งนี้ทั้งทั้งปากกินยากเลยนะ
เอา ฉันลุงจ้อยกับใบยอย ก็มื้อนี้มีลูกมีเมียกันลำบากบุญเลย
เอ้า
ก็จะขนาดเขาจะเป็นผู้หญิง
เป็นได้ไรควรจะเป็นผู้หญิง
เอ้า ตักน้ำกับผัว
ไปแบกน้ำบ่ หนึ่งเข่าบ่
สีข้าวกับผัว นึ่งข้าวกับผัว ตักข้าวกับผัว
เจ้าคอยเอ้าเจ้า
ซัก
อันนั้นเจ้าอันนี้คอย
ซักผ้านี่ ผัวก็บ่จักเนาะ นึ่งข้าวเลย
กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะว่า เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาพบมาพ้อกันมานี่ก็ แวะมาเยี่ยมยามทาง เพื่อนน้องส้มโอโดยนะ น้องส้มโอพี่น้องเอ้ยทางสั่งทีมพ่อตาเพิ่นผู้ว้ามามื้อนี้ก็จนสิแล้วพี่น้องเอ้ยแอวเนาะอ่ะจังใดก็เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อแล้วก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมก็ขอขอบคุญขอบคุณไปทาง ผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าทาง อ้ายแสนเนาะที่มอบหมายงานนี้ให้สะบุญ ให้ซื้อปูนมาสมทบทางเฮือนน้องส้มโอ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะป้าเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ย่างเข้าไปก่อน อืม มามื้อนี้ก็เรียบร้อยล่ะ ไว้ดีอันนี้ อ่า มาวันนี้เทคานล่ะ อ่าจ้ะ เอาเอาพี่ สบายดีเด้อ
สวัสดี
โดยสบาย <laughs> ราคาปืนอยู่ตามสบายอ่ะพอจ้อยอ่ะ น้ำศพ น้ำก้อนยังอยู่บ่
เบิดเลย
เอ้าบ่แล้วไอ้บักอ้ายนะลืมซื้อน้ำก้อนกินนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อใหม่ โอ้ โอ้
ใส่หน้าพี่นะ
ก็เป็นล็อกเป็นล็อกไว้ค่ะกะลีนี่ เบิดแล้วตีน้ำก้อนตี โอ้เบิ่งเบิ่ง ไป ให้ทางบักอ้ายไปซื้อน้ำก้อนให้ คูบโคบลงตี
เหียน
มันปูเบิดบ่มันได้บ่เข้า
เบิดเป็ดมัน
อ่า
สองสาม
นี่เนาะ
ยังไปซื้อน้ำก้อนอยู่ ห้านนี่มันเพิ่นปิดห้าน เป็นจังไดเด้สร้างเตี้ยคือเงียบแท้ขี้ฮอดเมียบ่
โดยสบายดี
มันแดดแห้งเนาะ มันแดดโพด เออ ฮะ ลวด ให้ให้ไผไปซื้อนะ ให้ลูกเขานะไปซื้อซื้ออยู่ห้านเวียดฮะ มันก็ได้สิลองโทรมันก็เด้อ อ้าแดดแท้อันนี้ ฝนตกแห้งอยู่พ่อพี่ ห้านนี่ผัดปิดน้ำก้อนนะบัดซื้อบอนซื้อน้ำบัดบ่มีน้ำก้อนก็สิบ่ได้อันนี้ โอ้ยก็เลยว่าบอนเพิ่นยังมีกินอยู่ดอกว่ะ แดดคักเนาะ โอ้ก็เป็นล็อกเป็นล็อกไว้เพิ่นคนเขาเองรถเนาะ
สบายดีเด้อ
โดยโดยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
เออมื้อนี้มันบ่ายแล้วติ
โอ้ย
<laughs>
เอาอยู่บ่ได้ปานนี้ดอก
เออ
บ่นี่
นี่แต่มันสิคำเลยเนาะ
เออ
มีแต่กินข้าวแรงเนี่ยติบัดนี้ โอ้ ฝนตกใส่บัดแห้งฮ้อนคัก
ดินออก
อ่า มา มาแล้ว
เป็นไรเราน่ะ
บ่ได้ยังบ่เจ้าน้ำก้อนกะ
จาน
แต่หลายคน
ปวดมัดดิ
อ่ะถ้าลองอ่ะ เอาแน่นี่ น้ำก้อน
เอาเงินเนี่ยมาชื่อฮะ
สองพัน
น้ำก้อนจักว่าเต็มมาจักกะติกเจ้า
ขึ้นแล้วขึ้นใหญ่ขึ้นแล้ว
ใส่ตัวใหญ่เอาตัวนี้เหลือได้นี่ สิบพันก็หลายเนาะ
โอ้ย
อ้าวสิลำบ่
เจ็บแอว
เจ็บแอว เจ็บแอวบ่แรงยังให้อันพ่อนี่เหยียบให้ <laughs> นอนมาแรง
มันสิเปลี่ยนเหยียบกันเยอะเพิ่นบ่เหยียบ
เทคานเนี่ยเนาะเออ โอ้ย โพดว่าเลย
จะฮ้อนแดดเนาะ
แดดคักแดดแน่ดิ โอ้แต่ ห่อนคักห่อนแน่ดีแล้ววันนี้
โอ้ย
เอ้า เจ็บจำบ่ตอนโลกะ
ฮะ บ่ลูกค้าบ่ได้นับวันนี้
แม่นบ่ อ้าโลกะบ่ได้นักปานนี้แล้วว่ะ
ลูกค้าเป็นลูกกับเมียเนาะ
เออเลยเลยบ่เมื่อยติ
เงิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ย พอ พอจ้อยเอ้ยข่อยถามแล้วเมียเจ้าเช้านี่
เป็นไง
<laughs> ไปถาม ไปถามว่าบ่คิดฮอดผัวบ่ผัวว่าเมียบ่คิดฮอดว่ะบ่ล่ะว่ะ <laughs> คันเราคิด เราว่าคิดฮอดก็เฮ็ดได้มันอยู่ไกลแล้วว่ะ ฝากมาอีกเลย บ่ <laughs> เออเดี๋ยวแนวสิได้เงินหลายเนาะ <laughs> ดีเท่าว่าหลายคนเนาะ ไฟดับแต่อยู่บ้านเฮายังไฟดับมื้อเช้า
ตอนรับมาที่ มันมาอยู่ได้ไทยนะ
บ่หรือว่าไฟมันบ่แห้งบ่เนาะ เออ เออ อืม เออ
จะมาเย็นแบบที่กินกันเด้อ
ฮะ
โอ้จะมา
อ่ะบ่มาน้ำส้มน้ำส้มน้ำเขียวได้บ่แม่นเป๊ปซี่ได้
กินเด้อกินเด้อเย็นเด้อ
เด้อกินพักผ่อน
บ่นี่
จ้าอยู่ดีมีแฮง
ถึงแท้บ่เออให้เตี้ย
บ่สิบริการให้ดอกโอ้ย ไอ้เรื่องกินเรื่องเย็นนี่มาพี่
<laughs> ก็จัดให้เอาติ
เออเดี๋ยวไปหา
พุ่นน้ำก้อนอยู่พู
ใช่
อยู่ตู้พุ่นซื้อมาแล้ว
อยู่พุ่นนะ
บ่พี่อยู่เพื่อนพี่
กินเด้อเด้อ
กินเบิดแล้วยัน
เออ
เครื่องเบียกบ่
เออผู้เสิร์ฟก็เสิร์ฟติ
อืม
ผู้เสิร์ฟก็เสิร์ฟ
ผ้าใช่ป่ะผ้าวะ
จอกว่าฮะคัดจอก เออ
จอกน้อยเพิ่นเอาจอกแบบนั้นรถ
มันจังอิ่มติ ป้าตะ
โอ้เนอะ
แต่ขนาดข่อยมายืนเบิ่งซื่อๆก็ยังพอแห้ง
มาเฒ่าข่อยมีแต่ให้เมื่อนี่นะเฒ่าข่อย
ฮะ
มาใช่ฮ้อนแดดเรา
เออในเฒ่าให้เมื่อ
ฮ้อนแดดบ่
โอ้แล้วเออมาเฮิงนะเนาะแล้วก็คิดฮอดแล้ว
เนี่ยหมู่มีแต่จะเฒ่าพาเข้ามาให้
ที่อยากเอาเขามาให้
เมียเฮามีแต่อยากให้เมื่อดิ
เออเมื่อได้มีเฮาเลยเพราะว่าอะไร ฮ้อนแดด
ขึ้นบ่ส่วนผัวเนาะ
คือกันเนาะ
ชวนนั่นเมียเจ้าไปไปบ่น้ำข่อยนี่ว่ะชวนเมียพ่อจ้อยนี่บ่ละว่ะ
บ่มาเด้
บ่ละว่ะ
นี่จะพาเขามาให้นะ
เออสิฝากเขาไว้ให้แล้วล่ะว่ะ
เกเหล้าอยู่พี่เพิ่นได้แหละ ลูกเคยกันมา เจกันมา
เรียนเวลาขายเขา
จักความอีหลีเนาะ
มันนั่นเด้
เออ
มันก็เจรถติดรถ
เอามาเลย
ถือมาเลย
อืม
บอกเด้อสั่งมาใครอยากกินนะ
แต่อยากกินน้ำดำมันมีแต่เขียวกับเหลืองบัดนี้
พวกนี้เขากินบ่เลือกพวกนี้นะ
เออกินกินนะ เลือกนะ
เลือกนะ
เลือกแม่เหมือนเอาที่ไปซื้อมาให้ตอนน่ะ
ขอบใจขอบใจ
อันนี้บ่สาวพันน่ะ สาวพันบ่ เออ
ทำให้นี่ให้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 ลูกให้พี่ทำเลย
ห่านพี่ไปมันยังโทรศัพท์ผู้ไปนั่งเฮ็ดอยู่ห่มผู้
บ่เสี่ยว จะเป็นลูกเขยวะ
อ๋อคนนี้ลูกสาวเนาะ
เราพี่เอิ้นมีลูกสาว โอ้ไปเฮ็ดอยู่ห่มหวยแล้ว
ทุบบ่ได้เด้
อ๋อเราอยากเบิ่ง
เขาลำทางหยังเลย
เออเวลาเลิกเวียกเลิกงานเนาะ
น้องสาวก็มี น้องสาวก็มีลูกสาวก็มีดิ
อืมขอให้เป็นแต่ปะเฒ่า
เป็นบ่เฒ่าเป็นบ่เฒ่า
บ่ได้
ค่อยเป็นละติ
เป็นลูกเป็นหลานเคยซะ
เป็นบ่เฒ่า
อ๋อมันสวดแล้ว เออ จะมาสวดไปได้อีกเนี่ย เว้ย
เอาเอากินก่อน มาสิตายบ่ให้กินนี่ไปใช้ บัก
เออพ่อพี่
มานั่งอยู่นี่กันเด้อ
เอาก่อน สัญญาณบอกให้
นั่งพักผ่อนกันติ
กินไว้นะกินชาแท้
ย่ำก่อนเราอ่ะ
เออ
หาได้กินอย่างนี้นะ
เอามัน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 เย็นให้ให้ให้ชาได้เนี่ยกินตอนทันเย็นแล้ว หมูถ่าอยู่นะพวกนี้
เมื่อยเด้ข่อย เมื่อยหัวเจ้า
หยอกรถนี่นะ
บ่ได้มันบ่มีมือถือ
โอ้มันนั่งเย็นกันเนาะ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งนั่งนั่ง
นั่งก็นั่งเดือดเนาะเอ็ดเอ็ดเลย
อ่านั่งโต๊ะ
นั่งเย็นพันนั่งแดดติ
นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะคนบอก
เฮ็ดเฮียอะไร
นั่งพี่เด้อ
คันบ่มีหัวอังว่าย่างไปห่มมันนั่นพุ่นเนาะ
หลายคนแดดทอด
เนี่ยทางมาปไป
ตัวจะกินได้
โอ้
เนี่ยทอดใส่
เดี๋ยวอันแข่งกันเด้อ นั่งเยอะ
ไปตัดไม้บ่
นอนกลางคืนไปนอนอยู่ไสอันนี้ โอ้เฮือนนั่นมันนั่นพุ่นบ่อ๋อ
เพื่อนนั่น เพื่อนตะจิตเพิ่นเพื่อนผู้สาวเพิ่นนะ
เออ เฮือนผู้สาวไผสร้างเตี้ยบ่
เตี้ยเลย
เออ
อ๋อให้ทางเตียเบิ้ลเด้อเนี่ยก็พัดกัน
เออ
<laughs>
เหมาะเพิ่นแล้ว
จะกาผู้
ว่าหยอกเจ้าสิว่าหยอกไผเพิ่นนี่มีเจ้านั่นคือหมู่
ค่อยๆนี่ละ
เมื่อวานนี่ข่อยมาได้อีตนอีตนลั่นล่ม
ปล่อยลงครั้งนี้เมื่อวานก็ตัวนี้เนาะตะกี้ว่าสิบ่ให้เชือกขาด เดี๋ยวสิค่อยเบาตีนแน่มันหัวมันอยู่ได้
ย่อมาขึ้นติเมื่อยติ
เออมันขับตก
<laughs>
เนี่ย
เจ็บเบิดเลยหลังเช้านี่
ก็เลยเจ็บแอวเลยจ้ะ
เจ็บเลยเนาะลมมันแห้งเนาะ อ่ะกินไว้ทับปตา
เอ้า
มันเย็น
แพ้แพ้ผู้เฒ่าเนาะ มาแล้วคันคันเอาลายจอกเพิ่นนานกิน
อืม
อันนี้จอกเดียวเขาได้บังคับให้กินด้วย
<laughs>
เอออยากเลยเนาะมันฮ้อนเนาะแต่พอเย็นยังบ่ได้กินเนาะ
มื้อนี้ มื้อนี้เกียนจอกก็แม่นสิว่าเกียนเพียง
เดี๋ยวแล้ว
เออ
ปากเล่นว่าเอามานี่มันเรื่องผู้หลัง
ทางหลังแล้วนี่ยังบ่ต้องปาก
ทั้งทางจมูกกับทั้ง
เอา
ทั้งปากกินยากเลยนะ
ฉันลุงจ้อยกับบ่ยอม
กินเชิง จน ไหลจากนั้นผู้
ก็จะกินทั้งนี้ จอกแทงผู้ดังแล้ว โอ้ยเอา จัง
มันมันแทงหน้าผากเจ้า
ก็จะ จะกินทั้งนั้นมาเที่ยวอ่ะ
ทรมานได้เนาะ
ช้างเตี้ยเอ้ยจะเฮ็ดบ่ถูกแล้ว
ฮะ
เขาจะกินทั้งนั้นมาแทงผู้ดังแล้วบ่กินทั้งนั้นบ่เที่ยวแล้วอ่ะ
กินสบายพวก ยากหน่อยนึง กินยากนะจังนอนกินแช่ ไปบ่
เอาน้ำเกี๊ยวน้ำเกี๊ยว
บ่อำอำลังอำลังกินรอบรอบนึงแล้ว
อืม
น้ำหลังบ่ มันนี่น้ำเกี๊ยวแล้วบัดนี้
กินรอบนึงแล้ว น้ำเคี่ยวก็
ไป
เออจะมันบ่คู่กัน
เออยิงให้มันคู่กันก่อน
เล็กยังเส้นใหญ่คักแท้ เล็กสิบนี่บ่ เส้นอ้วนเนาะ
คู่เลยผม
อืม
ไปนั่งห่มพุ่นบ่
ตัวกระต๊อบผม ให้สั่นก่อนสั่นก่อนบ่ได้แล้ว
ไปไปสั้นมาสิปูดบ่ได้กินพ่อเม็ดอะเนาะ
ที่กินบ่ได้เนาะเนี่ยคือเขาบอกเลยว่าเจ้า
มาลองมึงดูเจ้า
ข่อยบ่ได้ข่อย
ฮะเป็นได้ไรเจ้า
มันจะทางตาพุ่น มันบ่ได้ข่อยเจ้าหัวดังตาขึ้นบาด
เออ
ให้ได้เอา
โอ้ยเนาะตาอยู่ใส่ดิ เฉพาะเขายังกินช้าเนาะมันกินยากนี่เอง
มือเฮ็ดเนาะ
มึงเนี่ย <laughs> บัดให้โม่กินบัดตัวเองกินบัดใช้ผ้าหัว
นั่นจะจู้ตา
ฮะ ใช่
กินง่ายสิ
จับอยู่แต่มันมันจะแยงหัวตาขึ้นมา
ว้าเตอะ แมลงมันสิลงอีกบ่ฝนนี่เนาะ อืมๆมันตกแล้วมันสิเดือนหกออกมาแล้วเนาะ มันก็ตกแล้วบาทนี่
ยืดยืดมาพี่โจนะ
จนเข้าจนเข้าแล้ววันนี้ นั่นก็เดือนหกก็ลงทงลงท่าแล้วเนาะ
เกี่ยวใกล้บ่ดีจ้ะ
ได้เมื่อได
บ่น้อย
ฮะ แล้วตัวนี้แหละเมื่อบ่บัดนี้
มาได้แบบเมื่ออยู่
อืม ตั้งเสาเทคานนี่ก็ เมื่อจอบเมียก่อนแล้วเนาะ
เมื่อได้เมียนำกินบ่แล้ว
เมียน้ำกินบ่เลยโอ้
มา
ยามต้อนก็ว่ากลัว
บ่
ใจอย่างตอนก่อน
นำกินบ่ได้ลิ
เออบ่มีผู้บ่มีผู้ไปตักให้
บ่
มีเด้อ
เออ
ก็มื้อนี้มีลูกมีเมียกันลำบากพุ่นเด้ย
เอ้า
คนศาสนาเขาจะเป็นผู้หญิง
เป็นได้ไรควรจะเป็นผู้หญิง
เอ้า ตักน้ำกับผัว
หนึ่ง
สีข้าวกับผัว นึ่งข้าวกับผัว ตักข้าวกับผัว
เจ้าคอยเอ้าเจ้า
ซักผ้านี่ ผัวกับบ่จักเนาะ
นึ่งข้าวเลยใช่
นึ่งข้าวกับผัวป้าทุก
เครื่องนี่ฮะ
ผัวเพิ่นแล้ว
ฟังว่าเจ้าอันนั้นเจ้าอันนี้คอยว่ะเป็นคอย
ตอนตอนเมียเจ้าสิเอาเจ้าได้เพิ่นถามเนี่ยได้ซะ เอาบ่ข่อยสิบ่
บ่ข่อยบ่
มักบ่ข่อย
ข่อยบ่ได้ในนั้น
เออว่าได้สิเจ้า
บ่คนใช้
บ่
ข่อยว่าในนั้นนะข่อยเจ้าสาวบ่คนใช้
คักคักคักเนาะ
คนใช้ข่อย
เออ
คนอ่านนะ
เอา
ตีเขาแล้วบ่ได้
อ๋อใช้เหล็กปอก
เหมือนนั่นแล้วมันนั่นแล้ว
นะคักคักแสงเตี้ย
มัน ถึงมันละเอียด
ใส่จักอันแล้วว่ะ
สิบอันแล้ว
สิบสอง
สิบเอ็ดอันสองอัน
เวียดนั้น ที่ได้มาหาเงินหาคำเนาะ
เด็ดนาย
ได้แล้วว่าสิบมื้อค่ะมาใหม่นี่
มันเข้าสองทิศแล้ว
สิบห้ามื้อนี่แหละ
หืม ฉันบ่
เออ
สามทิศเดียว
โอ
วันศุกร์ลงวัน้ศุกร์เด้มันถึงขวบวันวันเสาร์อะไรมันก็
เออ
เป็นสิบห้ามื้อนี่นะ
หอหน้าเหี่ยววะน่ะ
สิบหามื้อนี้แล้วจะพอจังน้ำเราเบิด มาครึ่งเดือนเลย
โอ้ยละวันน้ำกินหมดแล้วละวะ
เออ
เรามาตักให้บ่
เมื่อแล้วบ่แรงนี่บ่
บ่
ฮะมื้ออื่นบ่เออ ซื้อกินถ่าเท่าเอ้ยเนาะ
เทคานแล้วก็
ข่อยก็ตักไปเหิงข่อยก็ตักน้ำ
อืมเบิดได้บุญเบิดบ่ดีได้นี่น้ำเบิดดิ
อืม บ่ แม่นหั่นแหล้ว มันฮ้อนไปสิมันแห้งเปลืองแล้วน้ำ เออ
หากข่อยตักน้ำใส่กระถางเขียวนี่เต็มอยู่แล้วแหละ
เมียเมียมีแต่ว่าน้ำเบิด
เออ
น้ำมันนั่นกระตุกนี่ก็ยัง
เออ
เจ็ดเจ็ดแปดแปดตุก
มันฮ้อน มันเปลืองน้ำ
แปดตุกกระตุกนี่แปดตุกแหละล่ะใส่กระถางเขียวมาแล้วก็กระถอกใส่กระถางเขียวไงนั่นมันเต็ม
อืม อื ม
ผมว่าสองเมียจะกินเบียร์
เขียว
ตั้งแต่หมู่มาเล่นมืออย่างเนาะ
หมู
แต่อยู่เฮือนน่ะมีแต่ป้าอยู่เฮือนน่ะบัดน้ำบัดเบิดหมู่มาเล่นเต็มห่มกูมือ
แม่น
<laughs>
มันมีแต่มีพอแล้วก็มาจ้อย
เออ เออหมู่คู่แล้วมาเล่นน้ำเนาะ
อืม เพื่อกันกินย้อนแล้ว
เดี๋ยวกินที่พี่ก็น้ำตั้งเบิดตั้งแต่เต้าแล้วมื้อละเต้า
แม่น มันฮ้อนเนาะ
จุกไงเออ
ถ้าบ่ได้กินน้ำเมื่อยคือหยังนี่
เจอขันน้ำเย็นมันกินดู
<laughs>
ตายเชื่อนี่แหละ ไปกินอยู่แล้ว
ได้บ่ ฮะ
เป็นไงเลยไม่รู้
สั่ง
สร้างใหม่เลย <laughs> สร้างใหม่เลยเหรอ
สั่งไหม
ช่างได้
เฮ็ดได้บ่
ฮะ
เฮ็ดให้แล้วหาค้นหามาอีกอีกครั้งหนึง
เออบ่ยากดอกขอบใจขอบใจครับ
อืม
เดี๋ยว
พอได้นอนเบิ่งผู้เจ้าบ่
พอได้เป็นพระเจ้านะเพิ่นว่า
มันเบิ่งบ่ได้เด้อ
เออ
อยากเบิ่งไผก็เบิ่งบ่ได้
มันเด้
เออ
มันรวดมัน มือ
ทางมาแตบ้านบ่บุญนะ
ฮะ
ทางมาแตบ้านบ่น่ะ
บ่เข้าไปเทื่อนึงแล้ว มาแต่บรรทัดพู
คือบ่เห็นมันมาเข้านี่
ไป เข้าไปแล้วเอาปูนไปให้สร้างเทนห้องน้ำแล้วก็เลยกลับไปบรรทัด ก็เลยกลับมาอีกพี่อีก
ที่ว่าบ่ได้มา
บัดนี้ก็สิกลับไปเบิ่งสร้างอีกก็สิออกมื้อเลยบัดนี้
ของน้ำในเฮือนนั่นบ่
แม่เฮ็ดห้องน้ำ แล้วก็มื้ออื่นก็ไปเคิงเฮือนอยู่บรรทัด
งานหลายเนาะเจ้า
ให้อันอันนั้นได้มาเฮ็ดบัดนี้ชุมลุงกับพ่อประเทศได้มา <laughs> เออ
เฮ็ดเฮือนให้
เฮือนปานาง เฮ็ดเฮือนไม้ดอกบ่ได้เป็นเฮือนปูนเนาะ
หามามื้อบ่
คัน มื้อมื้ออื่น
มื้ออื่น
มาเคิงมื้ออื่นย่อมื้อฮื้อมื้อมื้อออกไม้คำหนึ่ง สร้างพอลูกอ่อนเด้กันเฮือนไม้มาอยู่เพิ่นว่า <laughs> มันเฮือนปูนมันนานแล้วเด้
อืม ปูนเลยไง
บ่กับมันนั่นเฮ็ดแบบบ่ได้นั่นปานใดดอกเฮ็ดคือเถียงไร่เถียงนานี่แหละ
อืม
นี่ก็เลยมาประมาณนี่ก็มันบ่โดนเขาก็ เพราะว่าเพิ่นนอนนาเนาะ
ยาวอ่ะ แต่ลวดเขาก็จะเยอะ เยอะเลย
อืม ได้บ่ แล้วว่าเขาเขาค้นหาแล้วว่า
ต้นหาว
อยากลบยังก็ลบเด้อโทรศัพท์คอยเด้อ
อืม
อย่าลุกนั่นเลยสิ
บ่แล้วอยากลบยังลบเลยเด้อจะได้ค่อยลืมเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโทษครับ
<laughs>
บ่เด้อลบรถ
ภาพนี่บ่
เอาได้นะ
อืม
มาแล้วโอ้ยภาพคมทรงจำมันดิจะลบไปยัง
อ่ะมานี่ มาอัปเดตเบิ่งทางสร้างเฮ็ดเฮือนน้องส้มโอเนาะ
ไปไปคิดเห็นได้บัด เบิ่ง
อ่ะจังใดก็เฮาก็สิขอตัวกลับก่อน
เออ ผมไม่ได้เข้ามันอยู่หัน
ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อไปเวียกต่อก่อน
โอ้ยสวัสดี
อ่าให้ทางสร้างเฮ็ดเวียก โดยโอ้ยโดยมื้ออื่นพุ่นแหละคันได้มาทางพี่ก็ได้ <laughs> โดย
เออขอบใจขอบใจนะ
โดยโดย ได้บ่หลาย
บ่
อ่าน อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะคลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณบัดสุขุสุขคนเด้อเนาะ ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดอำลาพระจากไปแล้วพบกันในคลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจไปแล้วสำบายดี